สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดว่า คุณแม่ผมเป็นตำรวจคุณแม่ผมเป็นตำรวจ คุณแม่ผมเป็น คนที่ มีบทบาทในการริเริ่ม โรงเรียนโรงพยาบาลตำรวจ ผมมีญาติที่เป็นตำรวจเยอะมาก ผมรู้จักตำรวจเยอะมาก งั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับ กับวิดีโอนี้ว่าผมไม่ชอบตำรวจ หรือผมไม่นับถือตำรวจ แต่หลังจากเห็น วิดีโอ ที่ตำรวจ ไปกระทืบ ต้องใช้คำว่ากระทืบนะ ป่าเถื่อน กับแพทย์อาสาสมัคร ที่ไปร่วม ช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับ คนที่ออกไปประท้วง ผมก็มีจุดที่รับไม่ได้เหมือนกัน เราก็ผิดหวัง ในผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้บังคับบัญชาการ ของกลุ่มตำรวจนี้ ที่ไม่ออกมาแสดง ความรับผิดชอบกับประชาชน หรือแสดงให้เห็นว่าจะเล่นงานตำรวจ ขอใช้คำนี้นะครับ ที่เลวพวกนี้ที่เลว คือทุกต้นไม้เนี่ยมันต้องมีผลไม้เลวอ่ะอันนี้ผมเข้าใจงั้นจะบอกว่าตำรวจทุกคนเลวเนี่ยคงพูดไม่ได้นะ แต่ปัญหาก็คือว่า ในสังคมไทยตอนนี้ ยิ่งเอากันยิ่งเอากันยิ่งเอากันเนี่ยต้นไม้ตำรวจเนี่ย ผมว่ามันมีผลไม้เลวมากกว่ามีผลไม้ดีแล้วมะเร็งที่เรียกว่าตำรวจเลวเนี่ย มันกำลังจะไปทำร้ายระบบ ความปลอดภัย ระบบยุติธรรมของประเทศชาติอย่างมหึมา เพราะอะไรเพราะรากของต้นไม้อันเนี้ย ตอนนี้มันถูกซึมไปด้วยความเลว ความอันธพาล ความโกง ความไม่มีจรรยาบรรณ ของคนที่ประชาชนมีความหวัง ว่าจะดูแลพวกเรา แต่สุดท้ายแล้วจากวิดีโอที่เห็นเมื่อคืน มาทำร้ายพวกเรา ตำรวจจะอ้างไงก็ได้ ผู้ใหญ่ตำรวจจะอ้างไงก็ได้บอกว่าตำรวจได้เตือนแล้วได้บอกแล้วว่าอย่าไปชุมรุมกัน นะ หมออาสาสมัครคนนี้ เตือนแล้วอะไรแล้ว โอเคผมเข้าใจหมด แต่ตำรวจก็ควรจะมีจิต ควรจะมีน้ำใจควรจะมีความเมตตาให้กับประชาชนที่จ่ายเงินเดือน พวกคุณ จับเขาไปเลยสิ ทำไมเวลาเขาล้มลงมาแล้วเนี่ยยังต้องเอาไม้กระบองตีเขาคนเขาล้มอยู่บนพื้นแล้วอ่ะ ไอ้ตำรวจเลวพวกเนี้ย จับจุดตรงนี้ไม่ถูกใช่ไหม ว่าประชาชนคนไทยเลือดคนไทยหมอนะ เขาล้มลงไปกับพื้นแล้วอ่ะจำเป็นที่ต้องกระทืบเขาซ้ำไหมมันสะใจตรงไหน แล้วผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บังคับบัญชาการเนี่ย โง่ซะจนมองไม่เห็นเหรอ ว่าตำรวจทำเนี่ยมันผิด แล้วการกระทำของตำรวจพวกนี้มันทำให้ต้นไม้ตำรวจเนี่ย ผลไม้อันอื่นเสียไปด้วย เมื่อไหร่คนไทยจะหยุดเฉื่อยสักที แล้วเห็นว่าผิดคือผิดถูกคือถูกแล้วเมื่อไหร่พวกสีเดียวกันเองจะป้องกันความเลวร้าย ที่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ เมื่อไหร่สังคมไม่นับถือไม่ให้เกียรติตำรวจเนี่ยนะสังคมอันนั้นเจ๊งนะครับ เมื่อไหร่สังคมคิดว่าตำรวจคือโจรหรืออาจจะคิดว่าโจรดีกับตำรวจนะตอนนี้เพราะน้อยโจรนะเขาขโมยของอะไรแต่เขาไม่กระทืบประชาชนกันเอง อะไรจะเกิดขึ้นกับสังคมเรา คุณประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีดูแลตำรวจโดยตรงเลยนะ คุณอนุพงศ์ ดูแลกระทรวงมหาดไทยตำรวจโดยตรงเลย ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นยังไงปล่อยให้ตำรวจเลวพวกนี้มาทำให้ชื่อเสียงของตำรวจดียิ่งเน่าไปเนี่ยทำได้ยังไง ตั้งแต่คดีบอส เรดบูลแล้ว ที่มีการตำรวจของตนเองตาย มีคนฆ่าตำรวจของตัวเองตาย คนที่เป็นตำรวจถูกฆ่าตาย ตำรวจยังไม่สนใจเลย แล้วประชาชนจะเหลืออะไรอ่ะ ก็ขนาดคดีที่ลูกชายของเรดบูลฆ่าคนตายฆ่าตำรวจเองตายตำรวจยังไม่สนใจเลย ประชาชนจะเหลือพึ่งพาใครหรอครับ บ่อนเต็มเมืองถามจริงๆอ่ะ มีบ่อนได้ไหม ถ้าตำรวจในเขตนั้นไม่มีตำรวจเลวร่วมมือได้เนี่ยด้วยเนี่ยเป็นไปได้ไหม ขอถามคำถาม simple แค่นี้ก็แล้วกัน ถ้าตำรวจในเขตนั้นบางคนที่เลวไม่ร่วมมือกับ เจ้าพ่อพวกนี้ จะมีบ่อนได้ไหมยาเสพติด คือมันกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เลวร้ายกับประเทศชาติเนี่ย จนถึงเมื่อวานที่เราเห็นวิดีโอกัน คือทำร้ายร่างกายประชาชนเนี่ย ตำรวจมีบทบาทหมด แม่ผมเป็นตำรวจครับ ผมเสียใจแทนคุณแม่ผม ที่อุตส่าห์มีการร่วมมือสร้างโรงพยาบาลโรงเรียนตำรวจขึ้นมา แต่สิ่งดีที่ตำรวจดีเขาทำกันเนี่ย มันถูกป้ายด้วยขี้ ของตำรวจเลว especially ตำรวจผู้ใหญ่ ที่แบ่งไม่ถูกระหว่าง การเป็นพรรคการเป็นพวก กับการเป็นถูกการไม่ถูก ป่าเถื่อนครับ อันธพาลครองเมือง แต่อันธพาลพวกนี้ไม่ได้ใส่กางเกงยีน เสื้อทีเชิ้ตสีขาว สูบบุหรี่ตำรวจพวกนี้ใส่ ไปกับอันธพาลพวกนี้ใส่สีกากี ใส่ยศใส่เบ่ง กลัวกันตายห่า ใครเจอตำรวจเดี๋ยวนี้นะ แทนที่จะบอกว่าโอ้ย รู้สึกปลอดภัย รู้สึกดี กลายเป็นว่าชิบหายเจอตำรวจกูโดนแน่เลย เมื่อไหร่ประชาชนไม่มีความไว้ใจในระบบยุติธรรมที่นำด้วยตำรวจ ว่าตำรวจจะนำความปลอดภัยมาประชาชนได้นะครับไม่ได้เป็นเพียงขี้ข้าของระบบ นะที่จะมาข่มหัวคนไทยนะ ประเทศชาตินี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับ ตำรวจคือความยุติธรรม ตำรวจคือความป้องกันอเมริกาเขามีคำนะ to protect ป้องกัน and to serve บริการประชาชน to protect and to serve กลับกันตำรวจเมืองไทย to hate คือเกลียดคนไทยด้วยกันกับ to hit คือตีคนไทย ตีทั้งร่างกาย ตีทั้งมันสมอง ตีทั้งความไม่ยุติธรรม พอกันที ท่านนายกประยุทธ์ครับ มีอะไรผมก็ต้อง ฝากท่านนะเพราะท่านมีอำนาจเบ็ดเสร็จที่สุดนะ ถ้ามองไม่ออก ว่าการกระทำของตำรวจคราวนี้ที่ไป ขย่ำใช่ไหม คนที่เขาล้มไปบนพื้นแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่า ความเมตตายังเหลืออยู่ในคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาให้กับประชาชนไหม เล่นงานเสียตำรวจพวกนี้เพราะถ้าไม่เล่นงานตำรวจพวกนี้นะตำรวจคนอื่นเสียชื่อเสียงไปด้วยอันนี้จับจุดกันถูกไหมแค่นี้ความหมายของผม ผมไม่ได้ขอตำรวจทุกคนเลว แต่ถ้าตำรวจดี ไม่ป้องกันประชาชนจากตำรวจเลวเนี่ยมันก็เลวกันไปหมด ฝากกันเลยครับ มียศเอาไว้ แต่ไม่มีศักดิ์ศรี มีทำไม สงสารตำรวจดี สงสารคนที่เขาอยากเป็นตำรวจเพราะเขาอยากป้องกันประชาชนจากความเลว สุดท้ายแล้วตำรวจพวกนี้ต้องมาป้องกันประชาชนกับตำรวจกันเอง ชิบหายกันหมดผมพูดได้คำเดียว ถ้าไม่รีบเปลี่ยนระบบ ที่ตำรวจทำร้ายประชาชนขอบคุณมากครับ